สรุปแล้วจะยังไงต่อไปนะครับสำหรับ10ตำรวจโทหญิงนะครับที่ถูกกล่าวหาว่าทำร้าย ทหารนะทหารรับใช้ตำรวจทำให้ทหารรับใช้เนี่ยนะครับจนได้รับบาดเจ็บและกำลังตรวจสอบว่าจะมีความผิดฐานเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ด้วยหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับเธอก็อ้างว่าเธอเป็นโรคเธอป่วยนะครับควบคุมอารมณ์ไม่ได้ก็มามอบตัวแล้วคุณผู้ชมครับ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่สังคมพูดกันก็คือว่าไอ้เรื่องของสวมีจริงหรือเปล่าที่ระบุว่าเป็นภรรยาของสวและสวคนนั้นเนี่ยเป็นใครนะครับล่าสุดคุณวัชระเพชรทองนะฮะอดีตสสประชาธิปัตย์เห็นบอกว่าเตรียมที่จะยื่นตรวจสอบจริยธรรมของสวคนดังกล่าวแล้ว ในขณะที่คุณวัลลภตั้งคณานุรักษ์นะฮะสมาชิกสวซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการจริยธรรมออกมาพูดแบบนี้เลยนะ คือตอนนี้ก็ยังไม่รู้เขาบอกว่าในวงสวก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นใครโอ้โหมันยากเย็นขนาดนั้นเลยเหรอครับนี่เราอยู่ในประเทศที่ยังไงครับเนี่ยนะสวประชาชนก็ล้วนตั้งคำถามถึงที่มาที่ไปนะครับ รวมไปถึงการเข้ารับราชการทั้งทหารแล้วก็ตำรวจนะ ของทั้งคนที่ทำร้ายและคนที่ได้รับบาดเจ็บนะ ดูนะ ครูหยุยบอกว่าจริงๆมันก็ลงโทษสวคนนั้นไม่ได้มากหรอก ฟังแล้ว สะดุ้งเลยนะ แค่ประนามเท่านั้นเองที่แรงที่สุดแต่มันอยู่ที่ตัวเขาเองว่าจะพิจารณาตัวเองอย่างไรมากกว่าตัวสมาชิกนะแต่หากเป็นคนที่ทำร้ายร่างกายทหารหญิงโดนกฎหมายอาญาอยู่แล้วถ้าเป็นคนที่ทำหน้าที่อื่นใดให้กับสวท่านนั้น ต้อง มีผล ถึงตำแหน่งโดยอัตโนมัติอยู่ไม่ได้ นะก็บอกว่าแค่ประนามเท่านั้นนะสวมันลงโทษจริยธรรมอะไรไม่ได้มากหรอก นี่สว ผมเห็นนะมีคนบอกว่าสวเนี่ยใครจะได้เป็นสวต้องเป็นคนดีนะ คนดี นะครับ คนดีเนี่ยคือคนที่ถูกคัดสรรน่ะคนในประเทศมีตั้งหลายล้านคนอุตส่าห์คัดสรรอย่างดีแล้วนะ250 คนเนี่ยนะครับแล้วพอมีเรื่องลักษณะนี้เกิดขึ้นเนี่ยยังไม่ทราบเลยนะครับว่าเป็นใคร แล้วบอกว่าจริยธรรมสูงสุดก็แค่ประนามเท่านั้น นะฟังแล้วมันน่าตกใจนะครับน่าตกใจเพราะ หญิงสาวคนดังกล่าวเนี่ยเขาก็ออกมายอมรับนะ ว่าเขาทำงานคือเป็นทั้งเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องตำรวจเนี่ยว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแต่เธอยอมรับตรงไปตรงมานะว่าเธอช่วยประสานงานให้กับสวจริงนะ เธอทำหน้าที่ประสานงานให้กับสวแต่ก็นั่นแหละครับตอนที่บิ๊กโจ๊กไปสอบปากคำแล้วก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อบิ๊กโจ๊กไม่ได้บอกไงว่าสวคนดังกล่าวเป็นใครคือมันรู้สึกได้นะครับว่ามีความพยายามที่จะปิดบัง นะ มีความพยายามที่ไม่บอกสังคมก็แสดงว่ามันเป็นการปิดบัง เพื่อช่วยเหลืออย่างนั้นเหรอนะอาจจะมาดูนะครับ ถึงขนาดที่วันนี้นักข่าวไปสอบถามใครรู้ไหมครับสอบถาม เนี่ย ผู้บังคับการตำรวจสันติบาลหนึ่งนะพลตำรวจตรีอุดรวงษ์ชื่นมาดูนะมันจะมีการให้สัมภาษณ์ตอนหนึ่งเนี่ย พูดถึงการเข้ารับราชการนะของตำรวจหญิงคนนี้มันมาไปมายังไงคุณผู้ชมครับโคตรแปลกประหลาดเลย รายละเอียดการทำงานที่กองบังคับการตำรวจสันติบาล1ของตำรวจหญิงคนดังกล่าวคือย้ายมาจากหน่วยอื่นนะนี่ผู้การบอกนะ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้แหละเพิ่งย้ายมา เป็นการแต่งตั้งโยกย้ายมาตามวงรอบมีการย้ายพร้อมๆกันกว่า100คนจากนั้นก็เข้ามาทำงานได้สักระยะหนึ่งเข้ามาทำงานได้แป๊บหนึ่งนะ ก็ถูกให้ไปช่วยราชการที่กอรมนภาค 4ส่วนหน้านะครับ นั่นทำงานภาคใต้นะครับทำงานภาคใต้นะครับในพื้นที่ความไม่สงบเลยนะซึ่งลักษณะการทำงานในด้านงานข่าวจะมีประสานหน่วยงานอยู่แล้วรวมถึงตำรวจหญิงคนดังกล่าวสังกัดอยู่ในกองกำกับการ 4ซึ่งรับผิดชอบตำรวจภูธรภาค 7 และ 8 จะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างอีกด้วย แม่ดูทรงนะทั้งป่วยเป็นโรคควบคุมอารมณ์ไม่ได้ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านเห็นบอกว่าเธออยู่แต่บ้านที่ราชบุรีแล้วชื่อไปโผล่ที่กรมนภาค 4ส่วนหน้าโอ้นะมันหมายความว่ายังไงครับเนี่ยนะเอาไปชื่อไปอยู่ทางนั้นเนี่ยนะครับเอาไป รับสิทธิพิเศษอะไรต่างๆหรือเปล่าในขณะที่คนทำงานคนอื่นๆเนี่ยนะครับก็เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกันน่าดู เรื่องนี้ไม่ได้ว่าเหลื่อมล้ำเฉพาะคนไทยทั่วไปนะครับ ทหารตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยคุณก็ต้องรู้สึกด้วย นะครับพวกคุณทำงานกันจะเป็นจะตายนะครับแต่พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็ต้องตั้งคำถามนะไม่งั้นก็โดนเอาเปรียบกันแบบเนี้ย ส่วนพฤติกรรมการทำงานเนี่ย สันติบาลหนึ่งบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานความบกพร่องในหน้าที่นะแต่จะต้องตรวจสอบ ซึ่งลักษณะการทำงานในสันติบาลเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาทำงานที่กองบังคับการทุกวันเพราะเป็นการข่าว คำถามที่สังคมถามว่าเหตุใดตำรวจหญิงคนดังกล่าวจึงมีทหารรับใช้อ้าวเอาซ้ำมาไปอีกดิ มีทหารรับใช้ด้วยยศแค่10ตำรวจโทด้วยนะ เรื่องนี้โอ้โหพลตำรวจตรีอุดรบอกว่าตนไม่ทราบละแต่ตามปกติไม่สามารถมีได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นตำรวจยศไหนก็ตามแต่เห็นไหมมันเพี้ยนไปหมดอ่ะ ผู้สื่อข่าวที่สอบถามเพิ่มเติมกับผู้บังคับการตำรวจสันติบาลว่า10ตำรวจหญิงคนดังกล่าวเข้ารับราชการตามระเบียบหรือไม่ เพราะหากเข้ารับราชการในปี 60 นะ 60 แต่ปัจจุบันอายุจะครบ 44 ปีในเดือนหน้าโอ้นี่จะ44 แล้วนะ เข้าปี 60 44 ปีหน้าก็หมายความว่าตำรวจหญิงคนดังกล่าวเข้ารับราชการอายุมันเกิน 35 ปีแล้วนะ เข้ารับราชการตามระเบียบเนี่ยเกิน 35 ปีหรือไม่ สันติบาลหนึ่งก็บอกว่ารายละเอียดดังกล่าวผมไม่ทราบเพราะเป็นส่วนที่กองบัญชาการศึกษาซึ่งเป็นหน่วยงานในการคัดกรองเป็นผู้รับผิดชอบ นักข่าวก็เลยสอบถามไปยังกองบัญชาการศึกษาก็มีรายงานออกมาเลยนะครับว่าตามระเบียบเนี่ยบุคคลที่มีอายุเกิน 35 ปี จะไม่เข้าหลักเกณฑ์ในการสอบเข้ารับราชการตำรวจแต่ก็มีเงื่อนไขพิเศษบางประการเช่นต้องเป็นบุตรของอดีตตำรวจที่เสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่แบบนี้เป็นต้น ไม่ว่าจะเล่าข่าวตั้งแต่เหลี่ยมไหนนะมุมไหนนะครับ บรรทัดไหนประโยคไหนนะครับก็มีแต่ เรื่องที่น่าแปลกประหลาดเรื่องที่น่าตกใจทั้งสิ้น คงไม่ต้องสรุปคงไม่ต้องขยายความเพิ่มเติมนะครับว่านี่คือขยะใต้พรมของแท้เลยนะครับในระบบรัฐราชการของไทยโดยเฉพาะทุกวันนี้ที่อยู่ภายใต้ การควบคุมอำนาจนะแล้วก็ส สวก็ดีทหารก็ขึ้นมามีบทบาทเยอะตำรวจก็ดีทหารก็ดี โอ้โหนะ คนไทย ถ้าปล่อยให้บรรยากาศทิศทางการปกครองประเทศเดินไปเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็คงจะได้เห็นไอ้ข่าวอะไรแบบนี้เรื่องราวอะไรแบบนี้ การเอารัดเอาเปรียบความเหลื่อมล้ำอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทย ซึ่งรุ่นเราก็ต้องตั้งคำถามว่าโอ้โหสงสารแม่งลูกหลานเหลือเกินครับที่กว่าจะดิ้นรนต่อสู้ชีวิตมา เพื่อจะเป็นข้าราชการก็ดีเพื่อที่จะทำมาหากินจ่ายภาษีก็ดี มันก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่จ้องจะเอาเปรียบ อยู่ใช่หรือไม่ครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบสื่อแบบยุคลสื่อแบบ Easy ยุคล Easy New ต้องการสนับสนุนชุมชนทีมงานเด็กต่างจังหวัดและโครงการรถข่าวปันสุขคุณผู้ชมครับสามารถที่จะอุดหนุนสินค้าของพวกเราได้นะครับเป็นสินค้าชุมชนจากอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับวันนี้ผมมีน้ำพริกนี่น้ำพริกแมงดาครับน้ำพริกแมงดากับแคบหมูสูตรต้นตำรับจากเมืองปัวจังหวัดน่านมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมนะครับน้ำพริกเราจะมี2แบบนะฮะก็คือมีน้ำพริกแมงดานี่ครับแล้วก็น้ำพริกปลาร้านะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกเอาได้เลยมาพร้อมกับแคบหมูถุงแบบบ้านๆแต่ว่าทำกันแบบสดใหม่อย่างแน่นอนชุดละเนี่ยนะครับ120 บาทนะหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์คุณผู้ชมเข้าไปในลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างนะครับลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์จะชัวร์ที่สุดนะครับเพราะว่าระบบมันจะบันทึกเอาไว้หรืออีกช่องทางหนึ่งที่ชัวร์ก็คือ Inbox หรือว่ากล่องข้อความเพจ Easy Yukhon หรือว่าเพจ Normal ยุคลก็ได้นะครับชุดละ120 บาทนะครับทั้งแคบหมูทั้งน้ำพริกเนี่ยเราทำสดใหม่เสมอยุคลการันตีคุณภาพอีกแล้วครับท่านนะครับก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับว่ากว่าที่ผมจะหาของอะไรจากชุมชนมานำเสนอสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมซีเรียสผมพิถีพิถันผมตั้งใจเป็นอย่างมากนะครับน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านี้ก็เช่นเดียวกันนะครับชุดละแค่เพียง120 บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอย่าลืมครับผมมีน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้านะครับปลาร้าเนี่ยจะเป็นปลาร้าสุกก็ต้องพูดความลับให้ฟังว่าปกติผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยจะทานน้ำพริกสักเท่าไหร่นะคืออาจจะไม่ได้ถูกโฉลกกับตัวเองนะครับแต่ว่าน้ำพริกแมงดากับน้ำพริก ปลาร้าสุก ครั้งนี้เนี่ยนะครับผมพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าติดตู้เลยนะครับแล้วก็รับประทานอยู่เสมอๆนะครับเอารับประทานร่วมกับข้าวหลายๆอย่างได้คิดอะไรไม่ออกก็ข้าวสวยเลยครับนะหรือบางครั้งต้มไข่ สักใบสองใบนะครับมากินกับน้ำพริกกับแคบหมูก็ สบายท้องแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยนะครับชุดละแค่เพียง120 บาทเท่านั้นนะครับได้สนับสนุนทั้งชุมชนนะครับคนในชุมชนที่ทำของขายมีรายได้สู้กับทุนยักษ์ใหญ่ได้สนับสนุนการจ้างงานในต่างจังหวัดนะครับที่บ้านเกิดผมเองแล้วก็สนับสนุนทีมข่าว Easy News EasyYukhon แล้วก็โครงการรถข่าวปันสุขด้วยนะครับอันนี้เป็นน้ำพริกนะฮะชุดละ120 บาทนะครับอีกอันนึงนะครับเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเลยนะครับ คุณผู้ชมหลายท่านรู้แล้วล่ะตอนนี้หลายคนเขาเรียกผมว่ายุคลขายแหนมนักข่าวขายแหนมโอ้โหผมภูมิใจมากเลยที่บอกว่าผมเป็นยุคลขายแหนมนักข่าวขายแหนมนี่ครับแหนมเมืองปัวจากจังหวัดน่านชุดละ100อันนี้เท่าไหร่นะ ลืมราคาขายไปขายมาชุดละ150 บาท <laughs> ชุดละ150 บาทนะครับชุดละ150 บาทนะครับ แหนมยุคลชุดละ150 บาท1ชุดเนี่ยจะมี10ชิ้นเห็นไหมฮะ10ชิ้นเรียงกันเลยสีสันสวยงามมากแต่ไม่ได้ใส่สีนะครับ หมูเนี่ย หนังหมูเด้งๆเลยเห็นไหมฮะแล้วก็พริกขี้หนูสวนเห็นไหมครับสวยงามมากเลย นะพริกขี้หนูสวนหมูหนังหมูเทศบาลจะตรวจสอบก่อนแล้วนะครับว่าสะอาดหรือไม่สะอาดปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยหลังจากนั้นคุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มต้นผลิตนะ เริ่มต้นผลิตวันหนึ่งนะครับทำวันละไม่เกิน80ชุดนะครับ นะไม่ทำเยอะกว่านี้เพราะต้องการควบคุมคุณภาพให้มันอร่อยไม่อยากทำเป็นอุตสาหกรรมอาหารเหมือนกับผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับคือถ้าทำแบบนั้นเนี่ยผมกังวลผมกลัวว่ารสชาติมันจะเปลี่ยนคุณภาพมันจะไม่ได้ผมอยากให้คุณผู้ชมได้กินของโฮมเมดซึ่งปัจจุบันเนี่ยหาทานได้ยากเหลือเกินนะครับและคุณผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าที่ผมบอกว่าเป็นสินค้าอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับคนที่เคยลองสั่งซื้อเข้ามากินชุด1 2ชุด3ชุดเดี๋ยวนี้ติดใจครับ สั่งทีกัน5ชุด10ชุด20ชุด30ชุดก็มีมาแล้วดูสิครับมันต้องอร่อยแน่ๆนะครับถ้าคนเคยทานแหนมอยู่แล้วก็ทาน ดิบได้เลยนะครับแต่ถ้าคนไม่นิยมทานดิบก็โอ้โหไปทำได้หลายเมนูเลยครับไม่ว่าจะเอาไปทอดกับไข่คั่วใส่ไข่เอาไปคั่วเอาไปปิ้งเอาไปจี่เอาไปทอดเอาไปนึ่งโอ้ย ได้ทุกอย่างเลยและที่สำคัญอร่อยมากครับหากคุณผู้ชมเคยทานแหนมที่ไหนมาก็ตามแต่และอยากทานแหนมที่ ยุคลมันกล้าการันตีว่าอร่อยเนี่ยนะครับลองดูครับผมตั้งใจให้มันเป็นของดีของอร่อยสนับสนุนชุมชนทีมข่าว รายได้ก็เอามาสนับสนุนการทำข่าวในองค์กรข่าว Easy News EasyYukhon ที่คุณผู้ชมเห็นน้องๆนักข่าวโลดแล่นกันนั่นแหละครับ ชุดละแค่เพียง 150 บาท ถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามา หรือเอาชัวร์นะครับ เข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับ สั่งซื้อในลิงก์ไลน์ระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้ หรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือ inbox เพจ EasyYukhon และ Normal ยุคลได้เลยนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับการติดตามและสนับสนุนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ